สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมี เอ่อ แหวน หลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตมาให้รับชมกันนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเพื่อไม่การเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยนะครับ ครับ แหวนนี้ก็เป็นแหวนเนื้อเงิน โลหะลงยาเขียว รุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปี หลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมของคนชาวภูเก็ต แหวนรุ่นนี้ยังเคยเกิดปาฏิหาริย์กับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่กำลังไปปฏิบัติงานเหตุไฟไหม้ แถวบริเวณเกาะสิเหร่ จังหวัดภูเก็ต พนักงานดับเพลิงจึงได้นำรถดับเพลิงที่บรรจุน้ำปริมาณไม่เต็มถัง จึงทำให้รถเกิดเสียหลักพลิกคว่ำ ทางมูลนิธิต้องช่วยกันใช้เครื่องตัดเหล็ก เพื่อนำคนขับรถออกมาจากรถที่ประสบเหตุ แต่ที่น่าแปลกใจไปกว่านั้น คือคนขับรถไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย ทำให้คนในจังหวัดภูเก็ตได้เห็นและประจักษ์รู้กันว่า พุทธคุณคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยด้านเมตตามหานิยม และมีการอาราธนาระลึกถึงขอพรได้สัมฤทธิ์ผล ครับ เรื่องที่ผมกล่าวมาข้างต้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อยู่ที่ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ได้ครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ